สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องๆทุกๆคนนะคะ วันนี้นะคะคุณดาวจะสอนการแยกตัวประกอบของพหุนามดีกรี2ที่เป็นกำลังสองสมบูรณ์ค่ะ เรามาดูกัน นะคะพหุนามที่เขียนได้ในรูป ax กำลังสองบวก bx บวก c มี2กรณีก็คือ a เท่ากับ1แล้วก็ a ไม่เท่ากับ1นะคะ สูตรก็คือนอหนูนะคะครูดาวย่อมาจากหน้าลอลิงคือย่อมาจากหลังนะคะหน้าบวกหลังกำลังสองนะคะ เท่ากับหน้ากำลังสองบวก2หน้าหลังบวกหลังกำลังสอง กับหน้าลบหลังทั้งหมดกำลังสองเท่ากับหน้ากำลังสองลบ2หน้าหลังบวกหลังกำลังสองนะ ทีนี้ สูตรเนี้ยสองตัวเนี้ยเหมือนกันเลย ต่างกันแค่บวกกับลบนะคะ ถ้าเกิดบวกเนี่ยมันจะบวกบวกหมดเลย ถ้าเกิดลบมันจะมีตรงนี้ที่เป็นลบ นอกนั้นข้างหลังนะคะ เป็นบวกเหมือนกัน มีตรงนี้ที่แตกต่างกันโอเคไหม ทีนี้นะคะเขาบอกว่าจงแยกตัวประกอบของพหุนามค่ะ ปกติเนี่ยเราจะแยกเป็น2วงเล็บใช่ไหมคะ แต่น้องๆยังไม่ต้องไปโฟกัสวงเล็บนะคะ เดี๋ยวเรามาใส่วงเล็บที่หลัง เรามาโฟกัสที่ตัวเลขกันก่อน ว่า อะไรคูณกันแล้วได้36 บวกกันแล้วได้12คะ ติ๊กตอกติ๊กตอก นะคะ คุณดาวคิดออกแหละ คือ6กับ6 6คูณ6ได้36 6บวก6ได้12นะคะ ครูดาวก็ค่อยแยกวงเล็บเป็น x บวก6กับ x บวก6ทีนี้ครูดาวอยากให้น้องๆเช็คคำตอบด้วยว่ามันถูกหรือเปล่านะ โอเคไหมหลักการเช็คคำตอบของครูดาวก็คือหน้าคูณหน้าค่ะ x คูณ x ได้ x กำลังสองถูกต้อง มาดูที่พจน์กลางพจน์กลางของเราคือ 12x นะคะใกล้คูณใกล้ไกลคูณไกล6คูณ x ได้ 6x ค่ะ เอามาบวกค่ะ x คูณ6ได้ 6x เหมือนกัน 6x บวก 6x ได้ 12x ถูกต้องนะคะ หลังคูณหลัง6คูณ6ได้36ถูกต้องนะคะ เราก็จะเขียนได้เป็น x บวก6ทั้งหมดกำลังสอง โอเคนะ มา ตัวอย่างถัดไปค่ะ x กำลังสองลบ 10x บวก25นะคะ ข้อนี้คือ a เท่ากับ1เราก็มาดูเลยอะไรคูณกันแล้วได้25บวกกันแล้วได้10ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกก็คือ5นั่นเอง นะคะ ทีนี้น้องๆดูนะ อันนี้มันเป็นลบใช่ไหมคะครูดาวก็จะ เขียนเป็น x ลบ5กับ x ลบ5 ทำไมถึงเป็น x ลบ5กับ x ลบ5เรามาดูกัน เช็คคำตอบนะคะ x กับ x x คูณ x ได้ x กำลังสอง นะคะ ใกล้คูณใกล้ไกลคูณไกลได้เป็น 5x บวกกับลบ 5x เพราะว่า x คูณกับลบ5ก็จะได้เป็นลบ 5x ลบ5บวกกับลบ5ก็จะได้เป็นลบ 10x ถูกต้อง ลบ5คูณลบ5ได้เท่าไหร่คะ5คูณ5ได้25ลบคูณลบได้บวกดังนั้นลบ5คูณลบ5ได้บวก25ถูกต้อง คำตอบเราก็จะเขียนเป็น x ลบ5ทั้งหมดกำลัง2นั่นเองโอเคนะคะมาดูตัวอย่างถัดไป นะคะ 9x กำลัง2บวก 30x บวก25ซึ่งข้อนี้ a เท่ากับ1หรือเปล่า a ไม่เท่ากับ1ใช่ไหม a ไม่เท่ากับ1ดังนั้นนะคะ ครูดาวจะแยกทั้งข้างหน้าแล้วก็ข้างหลัง อะไรคูณกันเราได้9บ้าง3คูณ3นะคะอะไรคูณกันเราได้25 5กับ5ทีนี้นะคะเราจะเขียน3กับ3 5กับ5แล้วเอามาคูณกัน3คูณ5ได้15 3คูณ5ได้15เราได้15กับ15แล้วค่ะเรามาดูพจน์กลางเราต้องการเป็นบวก30นะคะบวก 30x ดังนั้นแสดงว่าตัวเนี้ยมันคือ15กับ15เป็น มีค่าเป็นบวกนะคะ เพราะว่า15บวก15ได้เป็น30ทีนี้เราก็จะใส่ x เบาๆตรงนี้ แล้วเราก็จะ เขียน คูณไขว้แบบนี้กัน ชึบ นะคะคำตอบของเราก็จะเป็น 3x บวก5กับ 3x บวก5ทีนี้เรามาเช็คคำตอบกันว่าถูกหรือเปล่า3คูณ3ได้9 x คูณ x ได้ x กำลัง2ถูกต้องนะคะ ใกล้คูณใกล้ไกลคูณไกลนะคะ5 3 15เป็น 15x 3 5 15เป็น 15x บวกกันได้ 30x ถูกต้องนะคะหลังคูณหลัง5คูณ5ได้25ถูกต้อง นะคะเราก็จะได้เป็น 3x บวก5กำลัง2นั่นเอง โอเคนะ มาดูอีกตัวอย่างหนึ่งค่ะ 4x กำลัง2ลบ 36x บวก81นะคะ อะไรคูณกันแล้วได้4 2 กับ 2 นะคะ อะไรคูณกันแล้วได้81 9 กับ 9 ทีนี้เราต้องการตัวตรงกลางเนี่ยคือลบ36 เป็นลบนะ มีค่าเป็นลบนะคะครูดาวก็เอา 2 กับ 2 9 กับ 9 มาคูณกันค่ะได้ 18 กับ 18 เราต้องการให้มันรวมกันแล้วได้ลบ36 แสดงว่ามันต้องเป็นลบ18 ถูกปะลบ18ลบ18บวกลบ18ได้เป็นลบ36ถ้าเกิดข้างล่างเนี่ยเป็นลบแล้วข้างบนตรงนี้ก็ต้องเป็นลบด้วยเช่นเดียวกัน เสร็จแล้วเราใส่ x เบาๆแล้ว ไขว้กันค่ะ ชึบ ชึบ คำตอบที่ได้ก็จะเป็น 2x นะคะลบ9กับ 2x ลบ9ทีนี้เรามาเช็คคำตอบว่ามันถูกหรือเปล่า2คูณ2ได้4นะคะ x คูณ x ได้ x กำลัง2ถูกต้อง ใกล้คูณใกล้ไกลคูณไกลเป็นลบ 18x บวกกับลบ 18x ได้ ลบ 36x นะคะถูกต้อง หลังคูณหลัง นะคะลบ9คูณลบ9ได้เป็นบวก81ถูกต้องนะคะดังนั้นตรงนี้ก็จะเขียนได้เป็นอะไรคะ 2x ลบ9ทั้งหมดยกกำลัง2โอเคนะมาดูตัวอย่างสุดท้ายค่ะ จงแยกตัวประกอบของพหุนามนะคะ x ลบ2ทั้งหมดกำลัง2บวกนะคะ12วงเล็บ x ลบ2บวก36ข้อนี้ดูเหมือนยากแต่ไม่ยากค่ะครูดาวให้น้องๆมองอันนี้เป็นก้อนเดียวกัน อ่ะเราก็มาดูเลยอะไรคูณกันแล้วได้36บวกกันแล้วได้12คืออะไรนะคือ6นั่นเอง ใช่ไหมคะ6 6 36 6บวก6ได้12ทีนี้เราก็มองอันนี้มันเป็นก้อนเดียวกัน มันก็คือ x นะคะลบ2บวกกับ6ค่ะ ก็จะเป็น x ลบ2บวกกับ6 x ลบ2บวก6ก็จะได้เป็น x ลบ4นะคะตรงนี้ก็เป็น x ลบ4เหมือนกัน 6อ๋อขอโทษค่ะลบ2บวก6ต้องได้เป็น4เป็น x บวก4กับ x บวก4คำตอบข้อนี้เลยเป็นอะไรคะเป็น x บวก4ทั้งหมดกำลังสองนั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะน้องๆสำหรับบทเรียนนี้นะคะยังไงเดี๋ยวครูดาวจะให้น้องๆพักทบทวนสักครู่หนึ่งนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาทำแบบฝึกหัดพร้อมๆกันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะน้องๆเข้าใจบทเรียนกันไหมเอ่ยถ้าเกิดเข้าใจอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน NockAcademy นะคะดาวน์โหลดฟรีเลยค่ะสำหรับ iOS แล้วก็ Android นะคะตรงนี้ได้เลยค่ะ